กำลังมาแรงมากๆนะครับสำหรับกลุ่มคนที่ชอบแต่งบ้านเป็นแอร์ taste ดีมาก เรียกได้ว่าเป็นแอร์ที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณ เขาว่ากันว่าซื้อแอร์เราต้องซื้อหน้าร้อนนะครับ จะได้รู้ว่าตัวไหนดี เพราะฉะนั้น อี พี นี้ครับเราจะพามาดูแอร์มาตรฐานใหม่ ที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้สะดวกสบายขึ้นกับ Air Carrier Copper สิบเอ็ด และ Carrier XInverter Plus ครับ มาดูกันนะครับว่ารุ่นไหนจะคุ้มที่สุดสำหรับคุณครับ ความคุ้มค่าในที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องราคานะครับ ยังรวมไปถึงคุณภาพและความทนทานในการใช้งาน เพื่อตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างของคุณ เอาละครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนจะซื้อแอร์ครับ แน่นอนเลยครับว่าเราจะต้องถามจากความต้องการของคนที่จะใช้แอร์กันก่อน ว่าต้องการประมาณไหน เพื่อที่จะตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์นั้นครับ จะได้ใช้งานได้นานๆ คุ้มค่ามากที่สุด เอาละครับ เรามาดู Air Carrier ทั้งสองรุ่นนี้ ว่ามีการใช้งานที่คุ้มค่าอย่างไรบ้าง เริ่มต้นกันที่รุ่นยอดฮิตเลยนะครับ นั่นก็คือ Carrier Copper สิบเอ็ด ครับ แอร์รุ่นนี้นะ เขามาเดบิวต์ได้ถูกยุคจริงๆ และรุ่นนี้เป็นคอยล์ทองแดงครับ ขึ้นชื่อเลยนะครับว่าทนทานในทุกสภาพอากาศครับ ไม่ว่าจะหน้าร้อน หน้าฝน หรือว่าหน้าหนาว เอาอยู่แล้วครับ รออะไรล่ะครับ ไปจัดได้เลยครับ ใช้งานได้นานๆแน่นอน รับประกันว่าคุ้มครับ และยังมีฟีเจอร์อีกเพียบเลยครับ อย่างเช่น ระบบสั่งงานด้วยเสียงนี่ และถ้าเกิดเวลาฝนตกหนัก มีฟ้าผ่า โห ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่ามี Anti Shock ระบบป้องกันแผงวงจรไฟฟ้าครับ และถ้าเกิดไฟดับ ก็ยังมี Auto Restart พอถ้าไฟมาปุ๊บ แอร์ก็ทำงานปั๊บ แบบอัตโนมัติเลยครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เวลาช่างมาล้างแอร์เนี่ย โอ้โห ล้างได้สะอาดจริงๆครับ สะอาดหมดจดเลย เพราะว่าสามารถถอดถาดน้ำทิ้งออกมาทำความสะอาดได้ เพราะฉะนั้นจึงจบปัญหาเรื่องกลิ่นอับครับ รุ่นนี้จึงเหมาะสำหรับคนยุคใหม่ที่ชอบฟีเจอร์ล้ำๆและทนทุกสภาพอากาศครับ อีกทั้งยังรับประกันถึง สิบ ปีเต็มฮะ ถ้าคุณชอบแอร์ที่ทำได้เยอะขนาดนี้ครับ ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น ไปจัดได้เลยฮะ คุ้มแน่นอน มาต่อกันครับกับ Carrier XInverter Plus ครับ ตัวนี้ดีไซน์เขาจะแตกต่างด้วยรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมครับ เป็น Air Taste ดีมาก และมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด ห้า สีตามนี้เลย และตอนนี้กำลังมาแรงมากๆนะครับสำหรับกลุ่มคนที่ชอบแต่งบ้าน เพราะเราคิดถึงแอร์ที่สามารถติดตรงไหนก็สามารถเข้าได้กับทุกพื้นที่ทุกสไตล์ครับ อย่างเก้าอี้ไม้ที่ต้องมีทุกบ้าน และชั้นวางของสีสดใสก็ match เข้ากันได้กับ XInverter Plus ครับ ฟังก์ชันตัวนี้ก็จะเหมือนกับ Copper สิบเอ็ด นะครับ แต่สิ่งที่ให้มาเกินคาดครับ รุ่นนี้มีระบบฟอกอากาศด้วยนะครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับในยุคนี้ที่พวกเราต้องการอากาศที่สะอาด อย่าลืมนะครับทุกคนครับ ชีวิตของเราทุกวันนี้เราเจอฝุ่นมากกว่าที่เราคิดนะครับ และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ประหยัดไฟเบอร์ ห้า ครับ สูงสุด ห้า ดาวเลยนะครับ เช็คค่าไฟแบบ เรียลไทม์ได้ด้วยผ่านแอปพลิเคชัน และดูแลนานถึง สิบ ปี ถ้าคุณอยากได้แอร์เฟอร์ที่แต่งบ้านได้ ฟอกอากาศได้ด้วยครับ ไม่ต้องรออะไรเลยครับ ไปจัดเลยครับ รุ่นนี้คุ้มครับ บอกเลยนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ Wi-Fi และจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือแค่เพียงเครื่องเดียว โดยใช้แอป Carrier In The Air ครับ ถ้าใครยังไม่ได้ลองโหลดมาใช้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้กับวิธีใช้แอปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ แค่นี้ก็เหมือนกับการเปลี่ยนรีโมทแอร์ให้มาอยู่ในมือถือของคุณแล้วนะครับ ใช้งานง่ายและสะดวกเกินคาด และอีกทั้งยังดูแลคุณตลอดเวลาด้วย Wi-Fi Alert ครับ และจะคอยแจ้งเตือนถ้าเกิดพบ Error Code กลางดึกครับ และจะแจ้งไปทางแอดมินให้มาดูแลเราทันทีในตอนเช้า เรียกได้ว่าเป็นแอร์ที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณ ให้มากกว่าแอร์ที่ทำความเย็นและประหยัดไฟทั่วไปครับ นอกจากนี้ครับเรายังคิดถึงความสะดวกสบายเป็นหลักด้วยระบบ Self Cleaning จะทำความสะอาดอัตโนมัติทันทีหลังจากการใช้งานเสร็จครับ ตอบโจทย์ความสะดวกสบายให้กับคนรุ่นใหม่ เช่นคุณแน่นอนครับ ถ้าจะให้ผมบอกว่ารุ่นไหนคุ้มค่าที่สุดแหมน่าจะยากนะครับ เพราะว่านิยามความคุ้มค่าของแต่ละคนน่าจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าภายในคลิปนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ข้อมูลไปพิจารณาประกอบกับการตัดสินใจเพื่อให้ตอบโจทย์ตรงใจแอร์ที่คุณชอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ Carrier X Inverter Plus และ Carrier Copper สิบเอ็ด นะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ carrierthailand dot com ได้เลยครับ เพื่อติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายของ Carrier หรือถ้าสนใจอยากสั่งซื้อออนไลน์ ก็เข้ามาที่ช่องทางนี้ได้เลยนะครับ